ตัวนี้เป็นกรองอากาศผ้านะครับ เป็นของแบรนด์เฟกนะครับ ตัวกรองนะครับผลิตจากใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษนะครับ ตัวนี้กรองฝุ่นได้ดีนะครับ แต่สามารถ flow อากาศ หรือว่าอากาศไหลเวียนเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะครับ จึงทำให้ตัวเครื่องยนต์นะครับ สามารถเพิ่มอัตราการเร่งนะครับ ได้ดีกว่ากรองอากาศเดิมๆนะครับ สำหรับตัวกรองแบบนี้นะครับ สามารถล้างน้ำได้ทั้งหมดนะครับสิบครั้งนะครับ หรือว่าใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ถึง หนึ่งแสนกิโลนะครับ ตัวกรองแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกรองผ้านะครับ ถอดออกมาล้างได้นะครับ หากมีฝุ่นละอองหรือว่ามีฝุ่นไปเกาะเยอะๆนะครับ เราสามารถถอดออกมาล้างน้ำได้นะครับ ถอดออกมาล้างน้ำแล้วนะครับ ผึ่งให้แห้งแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ตัวสินค้านะครับมีรับประกันจากทางบริษัทนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับ เมื่อเราซื้อสินค้าไปแล้วนะครับ ให้เราสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เพื่อลงทะเบียนรับประกันสินค้าจากทางเฟกนะครับ ที่ให้ดูนี้นะครับเป็นตัวอย่างเนาะนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองของ Toyota Revo นะครับ แล้วก็ Fortuner ตัวใหม่นะครับ ตัวกรองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่ให้ดูนี้เป็นของนิสสันนะครับ ตัวนิสสันเนี่ยกรองจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ กรองจะเล็กๆเนาะนะครับ เป็นของนิสสันนาวาร่าแล้วก็นิสสันเทอร่านะครับ ตัวนี้สำหรับในกล่องนะครับเขาจะมีสติกเกอร์ คำแนะนำตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปติดบนฝากรองแบบนี้นะครับ นี่นะไปติดบนฝากรองแบบนี้ได้เลยครับ ส่วนสติกเกอร์เฟกนะครับ เราจะนำไปติดที่กระจกหรือว่าไปติดที่บริเวณไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่เราชอบเนาะนะครับตัวกรองนะครับ ผลิตจากผ้าใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษนะครับ จะเห็นได้ว่ามีตะข่ายเล็ก ๆ นะครับ กอดหุ้มไว้ ที่กรองผ้าแบบนี้นะครับนี่นะซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวป้องกันนะครับ ไม่ให้กรองเนี่ยมันเสียรูปนะครับ ตัวกรองเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับ ตัวนี้ใช้งานกันจนลืมอ่ะหนึ่งแสนกิโลนะครับ ใช้งานกันจนลืม ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ เนื่องจากว่ากรองอากาศเดิมๆนะครับ เราใช้งานได้แค่สองถึงสามหมื่นกิโลนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะล้างน้ำได้เนาะ แต่ถ้าหากเป็นกรองผ้าแบบนี้นะครับ เราสามารถนำไปล้างน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ ไปผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ